ยกไล่มาครับริมเส้นทางด้านของปทุมคงคา ยิงยัดเข้ามาก็พยายามจะปัดแล้วแต่ปัดไม่ออกครับนำแล้วครับ1-0ครับด้านของปทุมคาครับประตูแรกครับ ปล่อยเอาเป็นคิกอินอีกครั้งครับของปทุมคาครับ อานวัฒน์ใจมินครับกัปตันทีม สอดขึ้นมาเรียบร้อยครับ2-0โอ้ต้องชมอานวัฒน์เลยครับดึงจังหวะรอจนได้เปรียบแล้วจ่ายยัดมาครับ เป็นหมายเลข9ครับพัชรพลนะครับ มาดูจังหวะนี้ครับยิงสวนมาโอ้โหเรียบร้อยครับหลอกยิงครับจังหวะนี้ไล่มาแล้วเป็น1-2ครับ โอ้มีช่องอยู่ตรงนั้นแหละครับหลอกยิงเข้าไปเลยครับไล่มาเป็น1-2ครับ ดูภาพช้ามุมนี้ครับ โอ้มีช่องตรงนั้นนะครับแล้วเป็นทางด้านของหมายเลข10ครับสุริยพงศ์นะครับ การแกะเพชรในแดนโดนดักได้ครับหลุดมา3คนครับปทุมคาจิ้มสวนมาแล้วโอ้โหนี่แหละครับ จังหวะตัดบอลได้กลางสนามแล้วจ่ายมานะครับ เป็นทางด้านของเซวรุตครับตามเข้ามา ซ้ำจ่อๆครับจังหวะปาดกลับมาแล้วตามเข้ามาแปรสวนเข้าไปครับขึ้นนำไปเป็น3-1ครับ พาโยกตัดมาตรงกลางครับแล้วยกมาโอ้โหโยกหลอกยิงโอ้โห สุดๆเลยครับจังหวะนี้ครับหมายเลข10ครับ อาทิชาตินะครับโอ้โหเรียกว่าดึงจังหวะยกหลบแล้วยิงสวนง่ายๆเข้าไปครับ หมาใหม่ครับยกตัดกับไม้ครั้งพาสวนมา3คนครับจ่ายไหลมาปาดมายิงเรียบร้อยครับเป็นประตูที่5ครับปทุมคาขึ้นนำ
เอาละค่ะ ตอนนี้อยู่กับน้องเจษนะคะ ที่ทำไป 2 ประตูในเกมนี้ กำลังใจดีหรือเปล่า
ครับพี่ <chuckles>
พี่เห็นเลยแล้วเต็มสนามเลยแม่มาน้องสาวด้วยใช่ไหม
ครับ
เออแล้วเพื่อนด้วยอีกคนนึง นี่คือแรงผลักดันทำให้เรายิงประตูในวันนี้หรือเปล่า
<chuckles> ใช่ครับ
เออมองกล้องสิมองพี่ทำไมล่ะเออ แล้วเป็นไงผลงานของเพื่อนร่วมทีม
ก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับ
บางโค้ชวานดุไหม
ดุ
ใครดุที่สุดในบรรดาโค้ชเรา
บางวานครับ
เออบางวานทีเด็ดเลยใช่ไหมหรือเขาติวเข้ม train อะไรเราเป็นพิเศษเรื่องไหนบ้างไหม
เรื่องการส่งบอลครับ แล้วก็เคลื่อนที่ครับ
ซึ่งก็เอามาใช้ในเกมนั้นนี้แล้วก็คว้าชัยชนะได้
ครับ
นะคะอ่ะพูดถึง FC ที่ตามเชียร์เราหน่อยที่มีทั้งมาที่สนามด้วยแล้วก็รวมไปถึงถ่ายทอดสดด้วย
ก็ขอบคุณที่ตามเชียร์ครับ จะได้มีกำลังใจเล่นทุกนัดครับ
นี่ ถ้ามีกำลังใจดีๆอย่างนี้น่ายิงกี่ลูก
ลูกเดียวพอแล้วครับ <chuckles>
ไปเด้ โอเคขอบคุณครับ